ขาวเนี่ยแม่เปลี่ยนน้ำให้หนูแล้วนะเนี่ยน้ำสะอาดแล้วนะคะนี่อาหารแม่ ล้างชามใส่ให้แล้วนะคะมากินนะคะแม่ไปแล้วนะระวังรถด้วยนะลูกพระคุ้มครองนะเพื่อนๆอยู่ข้างถนนคิดถึงแม่คิดถึงแม่โอ้ คิดถึงแม่โอ้ทำหมันกันหมดแล้วนะลูก ทำหมันกันหมดแล้วนะคะเออเออดูนวลดูนวลโอ้คิดถึงแม่คิดถึงแม่ทำหมดทำหมันกันหมดแล้วนะเออเหลือกินน้ำแข็งลูก กินน้ำแข็งแม่เอาน้ำแข็งมาให้โอ้ยชื่นใจกินน้ำแข็งชื่นใจ เฮ้ยนวลชื่นใจจังเลยสีนวลชื่นใจอ๋อมอมแมมมอมแมมเหลือหนูยังไม่ได้ทำหมันเนอะวันนั้นหลบ เหลือตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ทำหมัน นะเออ อ่าอ่าอ่าหิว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 ใจเย็นสิลูก เออนะอ่ะอ่ะ เออลูกอ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่เอาถาดออกให้ กินอิ่มกันแล้วเด็กๆกินอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้วนะคะจื๋ย สีนวล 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 แม่ป้อนไส้กรอกใส่เน็ตการ์ดให้แล้วนะ เจ้าดำแม่ป้อนเน็ตการ์ดใส่ไส้กรอกให้หนูแล้วนะเพราะวันนั้นหนูไปทำหมันแล้วก็ไปพิษสุนัขบ้ายังไม่ได้กำจัดเห็บหมันนะเออสองตัวนี้วันนี้ป้อนเน็ตการ์ดเรียบร้อยสำหรับสิบเจ็ดโลนะ เรียบร้อย อ่า อ่ากินข้าวอิ่มแล้วนะลูก ตัวนี้ไม่ได้อุ้มไปเพราะว่าทำหมันแล้ว แล้วก็เขามาฉีดพิษสุนัขบ้าแล้วเรียบร้อยอ่า อ่ากินข้าวอยู่ มีขนมไหมเอาป่ะขนมป่ะเอาขนมไหมเนี่ยเดี๋ยวแม่เอาให้เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยรอเดี๋ยวนะ อืม อืมแม่ให้ลูก อันนวลน่ะ สีนวลน่ะแม่ให้ สีนวลเร็วสีนวลมา สีนวลน่ะแม่ให้ลูก อ่ะเร็วเร็วอ่ะมาเน่เน่ อ่ะมาเน่ลูกอ่ะ หนูอ่ะ กินขนมกันลูก อ่ะแม่ให้ลูกเจ้าดำ ใครจะเอาอีก หนูเอาขนมไหมคะหนูมอมแมมมา มอมแมมมากินขนมมาแล้ว มอมแมมมาแล้ว หนูเอาขนมไหมคะ มาลูกมามาหาแม่มา เล็กกับแม่ให้ เล็กไม่ให้ลูกเอาไปเลย ตัวเล็กกินขนมเลยลูก นี่คือขาวลูกของเจ้านวลกับเจ้าสีนวลไหนมาดูซิไหนมานี่ซิไหนไหนใครเอาขนม ขาวนี่จอยลูกของเจ้านวลกับเจ้าสีนวลตอนนี้หนูสี่เดือนแล้วนะคะลูกใช่ไหมน้องอายุสี่เดือนแล้วเนาะอ่ะขนมอ่ะเมื่อกี้แม่ให้ไปแล้วอ่านี่ให้จอยอ่ะนี่ให้ขาวค่ะ อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย หูเป็นด่างๆอ่า อืมใกล้จะสี่เดือนแล้วนะตัวเริ่มเลยเมื่อกี้แม่ก็ไปให้ข้าวแม่หนูกับพ่อหนูมาพ่อกับแม่หนูทำหมันแล้วนะอืม นี่ขาวค่ะนี่ขาวค่ะ นี่ขาวค่ะ โอ้ยจุยจุย นี่จ่อยค่ะนี่จ่อยค่ะ นี่จ่อยค่ะ ไปกินข้าวเนี่ยแม่วางตรงนี้เนี่ย เนี่ย เนี่ยไปกินข้าวไป ไป เนี่ยตามมาเนี่ย เนี่ยแม่วางตรงนี้นะเดี๋ยวหนูมากินนะลูกเออชอบกินขนมอ่ะลูก